เล่นเล่นลมเหมือนนกเลยนูน เดี๋ยวเดี๋ยวซูมดูหน่อย นู่นครับโน่นโน่นโอ้โหไกลมาก ตอนนี้ร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ร้อยแปดสิบเมตร ปล่อยไปหมดเชือกเลยเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็นเลย อู้ ลงแล้วนะครับลงแล้วนก พอนกว่านกว่านกว่านก เอาว่าวนกครับว่าวนก ตัวนี้เป็นว่าวนกนะครับ เป็นผ้ากันน้ำนะครับเป็นผ้ากันน้ำ พับเก็บได้นะครับพับใส่หลอดนี้ได้นะครับ ขึ้นสูงนะครับ ไม่ต้องใส่หางนะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่หางไม่หมุนนะครับใครสนใจก็กดในตะกร้าได้เลยครับ